เป็นไงมั่งอัมพายหนาวไหมหนาวสุดยอดเลยเนาะ
มา
ตอนนี้มาทำอะไรเนี่ย
ดูพระอาทิตย์ขึ้น
ดูพระอาทิตย์ขึ้นแล้วเนี่ย ปลาเนี่ย
ดูพระอาทิตย์ตก
เฮ้ยขึ้นสิเพิ่งจะเช้าอยู่เลย
มาทรมานตัวเองครับ
นี่อันนี้เรามารอเฝ้ารอพระอาทิตย์ขึ้นกัน มีคนประมาณสัก ห้าพันกว่าคน นั่งเฝ้ารอกันอยู่
ครั้งหนึ่งในชีวิต
นี่นะครับ
ครั้งหนึ่งในชีวิต ใครอย่าได้ชวนมานะ
ทำไม ปลาบปลื้มใจมาก
จะรักมากที่สุดเลยใครชวนมา
แล้วทำไมต้องหน้าตาแดงด้วยเนี่ย
ไม่ไหวแล้ว
อาย
เด็กเกาหลีค่ะลูกครึ่ง
ดูการแต่งตัวนะครับ